ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ เสี่ยวจูเพียงแค่ยิ้มจางๆและไม่ตอบสนองต่อพวกเขา ระหว่างการต่อสู้ในป่าใหญ่ชิงโต มีปรมาจารย์วิญญาณจำนวนมากที่ถูกฆ่าโดยเสี่ยวโจและราชาวิญญาณที่ไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้ ไม่ต้องพูดถึงปรมาจารย์วิญญาณโดยกำเนิดในตอนนี้ และวงแหวนวิญญาณอายุ 100,000 ปี วิญญาณยุทธการต่อสู้หนังสือคัมภีร์ขั้นสูงเขาสามารถต่อสู้กับวิญญาจารย์ระดับปรมาจารย์วิญญาณได้โดยอาศัยเพียงสมรรถภาพทางร่างกายของเขาเท่านั้นสำหรับพวกเขาเสี่ยวจูไม่ต้องใช้ศิลปะการต่อสู้และวงแหวนวิญญาณก็ได้ วงแหวนวิญญาณของเสี่ยวจูมีอายุ 100,000 ปีในสถานการณ์ปกติวงแหวนวิญญาณของเสี่ยวจูจะไม่ถูกเปิดเผยและวงแหวนวิญญาณศิลปะการต่อสู้ของเขานั้นแปลกประหลาดเกินไป แม้ว่าเขาจะไม่มีความสามารถโจมตีที่ชัดเจนแต่ก็มีพลังงานอันทรงพลังที่ไม่อาจจินตนาการได้ พวกเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเสี่ยวจูเลยดังนั้นเสี่ยวจูจึงไม่จำเป็นต้องตอบโต้พวกเขาแค่บอกพวกเขาด้วยกำปั้นของเขาเท่านั้น ถังซานยังมองไปที่เสี่ยวจูในเวลานี้ถังซานยังได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับวิญญาจารย์ในระดับปรมาจารย์วิญญาณแม้ว่าเขาจะยังคงมีอาวุธลับของสำนักถังซึ่งยังไม่ได้ใช้งานอยู่ก็ตามแต่เขาก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าเขาและวิญญาจารย์ในระดับปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน ดวงตาของเขาจ้องไปที่เสี่ยวโจพี่ชายของเขาซึ่งมีพลังวิญญาณโดยกำเนิดเทียบเท่ากับวิญญาจารย์ในระดับปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนอัจฉริยะที่ไม่มีใครพบเห็นมาก่อนในทวีปโต้หลัวและเขาต้องการที่จะเดินหน้าเข้าหาเขาต่อไป บางทีตั้งแต่ที่เขาเห็นเสี่ยวโจเขาอาจจะประทับใจกับรัศมีของเสี่ยวโจ เขาเห็นเสี่ยวจูมองอาจารย์ทั้งสองอย่างเฉยเมยแม้จะอยู่ภายใต้แรงกดดันจากวิญญาจารย์ในระดับปรมาจารย์สี่วงแหวนทั้งสองแต่เสี่ยวจูก็ยังไม่เปลี่ยนสีหน้า พี่เสี่ยวจูเอาเลยเสี่ยวอู่ตะโกนจากด้านหลัง เซียนเหลินเชียกอดมือของเธอและมองไปที่เสี่ยวโจแม้ว่าเธอจะรู้ว่าเสี่ยวโจแข็งแกร่งมากแต่เธอก็ยังอยากจะรู้ว่าเสี่ยวโจคือคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนหรือไม่ เมื่อเห็นเสี่ยวจูก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆทันใดนั้นอาจารย์ทั้งสองก็พร้อมที่จะไปแล้วและวงแหวนวิญญาณทั้งสี่บนร่างกายของพวกเขาก็เปล่งแสงสว่างออกมาเสี่ยวจูเจ้าจะไม่ปล่อยวงแหวนวิญญาณและวิญญาณยุทธการต่อสู้ออกมางั้นเหรออาจารย์คนหนึ่งถาม ไม่จำเป็นในการจัดการกับพวกเจ้าข้าไม่จำเป็นต้องปล่อยอะไรออกมาเสี่ยวจูตอบอย่างเฉยเมย แน่นอนเจ้าหนูน้อยดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ร้องไห้ถ้าไม่เห็นโลงศพแม้ว่าเจ้าจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณโดยกำเนิดแต่ข้าจะบอกเจ้าให้รู้ถึงช่องว่างระหว่างปรมาจารย์วิญญาณที่มีการฝึกฝนกับปรมาจารย์วิญญาณโดยกำเนิดอาจารย์พูดพร้อมกับตีแส้ยาวในมือไปทางเสี่ยวโจ พันธนาการอาจารย์ตะโกนและทันใดนั้นแส้ราชสัตว์วิญญาณก็เริ่มบินเข้าหาเสี่ยวโจพร้อมที่จะพันธนาการเสี่ยวโจ เมื่อเห็นเสี่ยวโจยืนนิ่งๆโดยไม่ซ่อนตัวหรือหลบเลี่ยง เมื่อเห็นว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาจะดักจับเสี่ยวโจได้อาจารย์ก็แสดงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา และเขาต้องการสั่งสอนนักเรียนที่หยิ่งยโสคนนี้อย่างเข้มงวด แต่วินาทีต่อมาเขาก็มึนงงไปหมดเขาเห็นเสี่ยวโจยื่นมือออกมาช้าๆและจับแส้ของอาจารย์อย่างอ่อนโยน มันเป็นไปได้อย่างไร เขาจับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าอาจารย์ผู้สอนไม่สามารถเชื่อสายตาของตัวเองได้ และได้ปล่อยพลังวิญญาณของตัวเองออกมา และแส้รากสัตว์วิญญาณของเขาก็พยายามที่จะแหกกฎของเสี่ยวโจอยู่ตลอดเวลา แต่เสี่ยวโจเพียงแค่ถือมันไว้เบาๆเท่านั้นเขาไม่สามารถกำจัดมันออกไปได้ ช่วยข้าด้วยอาจารย์รีบมองไปที่อาจารย์อีกคนหนึ่งและอาจารย์อีกคนก็เห็นว่าเพื่อนร่วมงานของเขาถูกเสี่ยวโจจับไว้แม้ว่าการเผชิญหน้ากันแบบ2 ต่อ 1จะน่าละอายเล็กน้อยแต่มันไม่ใช่เวลาที่จะพูดถึงเรื่องนี้ในเวลานี้ วิญญาณยุทธการต่อสู้นกกระเรียนเทาอาจารย์ตะโกนแล้วจู่ๆร่างกายของเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลง และปีศาจนกกระเรียนสีเทาก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเขา วงแหวนวิญญาณทั้งสี่กำลังเปล่งประกายอย่างสว่างไสว และพลังวิญญาณก็ไหลเวียนอย่างต่อเนื่องขนนกกระเรียนอาจารย์ตะโกนและทันใดนั้นร่างของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาก็พุ่งออกมาและปล่อยไปทางเสี่ยวโจ ขณะนั้นผู้อำนวยการซูก็ตกตะลึง เจ้าจะทำอะไรเขาเป็นแค่นักเรียน เจ้าจะทำร้ายเขาได้อย่างไร เมื่อเขาเห็นเสี่ยวจูไม่สนใจเลย เงานั้นบินไปหาเสี่ยวจูเสี่ยวจูยื่นมืออีกข้างออกไปช้าๆ เขาคว้าคอเงาของนกกระเรียนสีเทาโดยตรง แล้วบีบอย่างแรง บ้าจริง เงาปีศาจนกกระเรียนเทาได้ล้มลงไปแล้ว เสี่ยวจูออกแรงเล็กน้อยด้วยมือขวาของเขา ดึงแส้รากสัตว์ร้ายไปข้างหน้า และทันใดนั้นอาจารย์ก็บินไปข้างหน้าและปักลงตรงหน้าเสี่ยวจูอย่างดุร้าย เสี่ยวจูใช้ประโยชน์จากชัยชนะและไล่ตาม เขามาหาอาจารย์นกกระเรียนเทาด้วยความเร็วที่ไม่อาจจดจำได้ และหันหลังกลับโจโจ อาจารย์ก็กระเด็นออกมาชนประตูห้องทำงาน อาจารย์ทั้งสองล้มลงกับพื้นและเสี่ยวโจก็ปรบมือเบาๆ จากนั้นมองไปที่อาจารย์ทั้งสองและพูดว่า ทีนี้จะสู้กันต่ออีกไหม อาจารย์ทั้งสองส่ายหัวอย่างรวดเร็วเสี่ยวโจเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆและไม่สามารถจัดการกับเขาด้วยสามัญสำนึกได้เลย แม้แต่ลูกศิษย์ของอาจารย์ยังเอาชนะไม่ได้ พวกท่านมีคุณสมบัติอะไรถึงมาพูดนินทาลับหลังอาจารย์ของเรา เสี่ยวจูพูดอย่างเย็นชา อาจารย์ทั้งสองรู้สึกละอายใจทันที พวกเขาไม่คาดคิดว่าปรมาจารย์วิญญาณของพวกเขาจะถูกเด็กอายุ6 ขวบทุบตีจนล้มลง อาจารย์ทั้งสองแสดงสีหน้าเขินอาย พวกเขาเคยคิดที่จะสอนบทเรียนให้กับเสี่ยวจูมาก่อน แต่ตอนนี้พวกเขากลับกลายเป็นคนที่ถูกสอนแทน เสี่ยวจูเจ้าแข็งแกร่งมากจริงๆ แต่เจ้ารู้กฎของโรงเรียนนอตติ้งของเราไหม อาจารย์ยืนขึ้นแล้วพูด เสี่ยวจูพูดอย่างสบายๆว่าข้าไม่สนใจว่ากฎของโรงเรียนคืออะไร ข้าแค่อยากจะให้ท่านขอโทษอาจารย์ของข้าไม่งั้น ข้าจะไม่ยอมอย่างแน่นอน นี่เจ้า เอาละเอาละพวกเราขอโทษอาจารย์ของเจ้าก็ได้ แต่วันนี้เจ้าต้องออกไปก่อน เพราะกฎของโรงเรียนนอตติ้ง ผู้ที่กล้ายั่วยุอาจารย์จะต้องถูกไล่ออกจากโรงเรียนดังนั้น เสี่ยวจูและถังซานพวกเจ้าจึงถูกไล่ออกจากโรงเรียนนอตติ้งของเรา อาจารย์พูดอย่างเที่ยงธรรม ในขณะนั้นเอง ชายชราขาวขาวคนหนึ่งและชายชราอีกคนเดินผ่านสำนักงานกิจการวิชาการ ชายชราขาวขาวคนนั้นยิ้มและแนะนำทุกอย่างเกี่ยวกับโรงเรียนให้ชายชราอีกคนฟัง ชายชราอีกคนมีสัญลักษณ์ของสำนักวิญญาณยุทธอยู่ที่แขนของเขาซึ่งดูเหมือนว่าจะมาจากสำนักวิญญาณยุทธ ผู้อาวุโสได้โปรดนี่คือสำนักงานกิจการวิชาการของโรงเรียนของเรา เมื่อผู้อำนวยการใหญ่และผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธก้าวเข้าไปในห้องสำนักงานกิจการวิชาการ ทั้งสองคนก็ดูสับสนทันที ผู้อำนวยการใหญ่ของโรงเรียนนอตติ้งเดินเข้ามาพร้อมกับผู้อาวุโส สาขาสำนักวิญญาณยุทธและพวกเขาก็พบว่าอาจารย์ทั้งสองคนนั้นถูกทำร้ายจริงๆผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธมองเข้าไปทันใดนั้นเขาก็เห็นเชียนเหลินเฉียเขาคือหัวหน้าสาขาของสำนักวิญญาณยุทธในเมืองนอตติ้งครั้งสุดท้ายที่เขาได้รับเกียรติให้ไปที่สำนักวิญญาณยุทธเพื่อประชุมเขาได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเชียนเหลินเฉียในตอนนั้น ดังนั้นตอนนี้เขาจึงจำเชียนเหลินเฉียได้เท่านั้นแต่เขาไม่สามารถคิดได้ว่า ทำไมท่านนักบุญถึงมาที่นี่ ท่านนักบุญผู้อาวุโสกำลังจะตะโกนแต่เชียนเหลินเฉียรีบทำท่าทางให้เงียบ และผู้อาวุโสก็เงียบไปอย่างรวดเร็วผู้อาวุโสเข้าใจความหมายของคำว่านักบุญแล้วอาจเป็นไปได้ว่านักบุญไม่อยากจะเปิดเผยตัวตนดังนั้นเขาจึงรีบเงียบปากไป เมื่อถึงเวลานั้นผู้อำนวยการใหญ่ได้มองอาจารย์ทั้งสองแล้วรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้อำนวยการใหญ่ท่านต้องจัดการให้พวกเราอาจารย์ทั้งสองรีบร้องตะโกนตั้งแต่โรงเรียนนอตติ้งก่อตั้งขึ้นไม่มีนักเรียนคนไหนกล้าที่จะตีอาจารย์เลยแต่เด็กๆไม่เพียงแต่คัดค้านเราเท่านั้นแต่ยังโจมตีเราแบบนี้อีกด้วย เมื่อได้ยินเสียงร้องขอของอาจารย์ทั้งสองผู้อำนวยการใหญ่ก็ไม่เชื่อสายตา ด้วยเหตุที่เด็กทั้งสี่คนที่ยืนอยู่ข้างพวกเขานั้นอายุ5หรือ6ขวบเท่านั้นและดูเหมือนจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ผู้อำนวยการใหญ่จึงถามอีกครั้งอย่างไม่แน่ใจว่าเจ้าแน่ใจเหรือว่าพวกเขาโจมตีเจ้าแบบนี้ ถูกต้องแล้วท่านผู้อำนวยการใหญ่ นั่นคือเด็กที่ชื่อเสี่ยวโจเขามีพลังวิญญาณโดยกำเนิดในระดับปรมาจารย์วิญญาณอาจารย์คนหนึ่งชี้ไปที่เสี่ยวโจ ปรมาจารย์วิญญาณโดยกำเนิดงั้นเหรอเมื่อได้ยินคำคำนี้ผู้อำนวยการใหญ่ก็ตกใจ เนื่องจากเขาอาศัยอยู่บนทวีปโต้หลัวมาหลายปีแล้วเขายังไม่เคยเห็นใครอยู่ในระดับปรมาจารย์วิญญาณโดยกำเนิดเลยต้องท้าทายขนาดไหนถึงจะเข้าถึงระดับปรมาจารย์วิญญาณโดยกำเนิดได้ และแม้ว่าเสี่ยวจูจะเป็นอัจฉริยะเขาก็ยังโจมตีอาจารย์ของโรงเรียนและละเมิดกฎของโรงเรียนอีกด้วยผู้อำนวยการใหญ่มองไปที่เสี่ยวจูด้วยสายตาเรือนรางและถามว่าทำไมเจ้าถึงโจมตีอาจารย์ในโรงเรียน เสี่ยวจูจ้องมองผู้อำนวยการอย่างตรงไปตรงมาปราศจากความกลัวใดๆและตอบอย่างใจเย็นว่าเพราะพวกเขาดูหมิ่นอาจารย์ของข้า ใครเป็นอาจารย์ของเจ้าผู้อำนวยการใหญ่ถามต่อไป อาจารย์ของเราก็คืออาจารย์ดังที่ท่านเรียก เสี่ยวจูพูดพอคำว่าอาจารย์ออกมาผู้อำนวยการใหญ่ก็รู้สึกประหลาดใจเพราะเขารู้ตัวตนของอาจารย์อาจารย์คนนี้เป็นสมาชิกของตระกูลมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินแม้ว่าระดับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาจะไม่สูงนักแต่อิทธิพลของเขาในโลกศิลปะการต่อสู้ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเพราะฉะนั้นผู้อำนวยการใหญ่จึงยอมรับเขามาอยู่ที่นี่ถ้าจะพูดตามตรงแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วอาจารย์จะเป็นคนเรียบง่ายแต่สำหรับอาจารย์แล้วเขาไม่สามารถที่จะทำให้ใครขุ่นเคืองได้ ข้าไม่คาดว่าอาจารย์จะยอมรับศิษย์แบบนี้ ผู้อำนวยการใหญ่ถอนหายใจเบาๆ ในขณะนี้เชียนเหลินเฉียเดินออกมาอย่างใจเย็นและกล่าวว่า พวกเขาเหยียดหยามอาจารย์ของเสี่ยวโจในฐานะลูกศิษย์ หากพวกเขาทนได้เช่นนี้ พวกเขาจะถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ดีได้อย่างไร เมื่อเห็นเชียนเหลินเฉียผู้แทนเสี่ยวโจ ผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธก็พูดขึ้นว่า พี่น้องสองคนนี้เคารพครูบาอาจารย์และเคารพคำสอน พวกเขาน่าเคารพจริงๆ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเอาชนะใครก็ตามก็ยังมีเหตุผล ผู้อำนวยการใหญ่รู้สึกประหลาดใจทันทีเมื่อเห็นว่า ผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธกำลังที่จะเข้าข้างเด็กๆเหล่านี้ ผู้อาวุโสคนนี้มักจะเป็นคนที่หยิ่งยโสที่สุด ทำไมเขาถึงต้องเป็นคนขอร้องแทนเด็กหลายคนด้วย หลังจากอ้อนวอนแล้วผู้อาวุโสก็แอบมองไปที่เฉียนเหลินเฉีย แต่กลับเห็นรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเฉียนเหลินเฉีย ผู้อาวุโสรู้ว่าเขาจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งในอนาคตหรือไม่ จากนั้นเขาก็พูดอีกครั้งว่าผู้อำนวยการใหญ่ ข้าไม่คิดว่าอาจารย์ในโรงเรียนของท่านจะเก่งอะไรมากมาย พวกเขาต่อสู้กับรุ่นน้องบ่อยมาก และถึงกับแพ้ด้วยซ้ำ พวกเขาเกือบโดนรุมกระทืบ ดูเหมือนว่าโรงเรียนนอตติ้งของท่านจะไม่เท่าไร เมื่อได้ยินเสียงที่ผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธพูด สีหน้าของผู้อำนวยการใหญ่ก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยและกล่าวว่า ผู้อาวุโสใจเย็นๆก่อน ข้าเข้าใจในเรื่องนี้ ผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธมาที่นี่ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือกับผู้อำนวยการใหญ่โรงเรียนนอตติ้ง เมื่อผู้อาวุโสของสำนักวิญญาณยุทธเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว เขาเกรงว่าความร่วมมือของพวกเขาจะน่าเป็นห่วง ผู้อำนวยการชี้ไปที่อาจารย์ทั้งสองอย่างรวดเร็วและพูดอย่างโกรธๆว่า พวกเจ้าสองคนเป็นคนไร้ความสามารถ พวกเจ้าขี้เกียจเกินไปที่จะฝึกฝน เจ้าไม่รู้หรือว่าอาจารย์เป็นแขกของข้า แขกของข้าสามารถพูดจาเหยียดหยามกับเขาได้หรือไม่ ถึงพวกเจ้าจะเป็นอาจารย์ แต่พวกเจ้าก็ไม่ได้เป็นผู้นำ แถมยังต่อสู้กับนักเรียนเป็นการส่วนตัวอีก ข้าจะทำยังไงกับอาจารย์แบบนี้ ผู้อำนวยการใหญ่ตะโกนใส่พวกเขา อาจารย์ทั้งสองคนตกตะลึงกันมาก เห็นได้ชัดว่า นักเรียนทั้งสองคนทำผิดกฎโรงเรียน ทำไมพวกเขาถึงไม่โดนไล่ออก แต่พวกเขาอาจารย์กลับถูกลงโทษแทน ท่านผู้อำนวยการใหญ่แม้ว่าพวกเราจะทำอะไรผิดก็ตาม แต่การที่นักเรียนโจมตีอาจารย์แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการผิดกฎของโรงเรียน อาจารย์พูดขึ้นทันที หุบปากผู้อำนวยการใหญ่พูดขึ้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ